ชมรม ไม่ใช่ไอ้กลุ่มอาสานำเที่ยวภูผาด่างแหละเขาเจอ เขาก็แจ้งไปที่กรมศิลปากร ทางสำนักศิลปากร ก็พากันมาสำรวจตรวจตาดูแล้วนะครับ แล้วก็มีผลสรุป ไอ้ของที่ก่อนประวัติศาสตร์ในภูผาด่างเนี่ยคือภาพเขียน ที่จางๆนี่แหละ แต่ว่าทางกรมศิลป์เขาใช้ไอ้ คอมพิวเตอร์ที่เป็นเร่งอานุภาพ <laughs> พูดไม่ถูกนะ มันทำให้แสงเนี่ยชัดเจนท่านเข้าไปดูนะ ที่เว็บไซต์ของ สำนักศิลปากรที่ 8 ก็มีเจ้าหน้าที่มีบทมีวิเคราะห์อะไรเรียบร้อย อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ถ้ำพระผาด่าง ขึ้นไปข้างใน อันนั้นก็มีการสำรวจขุดค้นเจอไหโบราณไหคาดเชือกนะ แล้วก็ก่อนประวัติศาสตร์นะ แล้วก็มีลูกพวกลูกปัดบ้าง พวกไอ ภาชนะกระเบื้องเคลือบ ซึ่งเป็นของ ว่าสันนิษฐานว่าเป็นของ ทางเวียดนามก็มี คือหลายยุคว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเรามาประมวลเข้ากันตั้งแต่สว่างแดนดิน เลาะมาตามภูเขาจนมาถึงโน่นแหละครับอำเภอนาแกเข้าไปในเขต ทางถ้ำสูงบ้าง เลยเข้าไปโน่นละจะถึงมุกดาหารทางดงหลวงเนี่ยทำให้เราประเมินได้ว่า คนโบราณอยู่ตามภูเขา ว่ามันมีแหล่งอยู่ นั้น อยากจะ บอกว่าดินแดนของ สกลนครเนี่ยคือ ดินแดนในภูเขานะคือที่อยู่อาศัยของคนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลย ถ้าเราสามารถใช้คำนี้ได้ว่าสกลนครนี่เป็น ชุมชนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์นะ เราก็จะมีการ สืบค้นคว้าได้ตรงเป้าประเด็นยิ่งขึ้น ยังไงก็ตาม ผมขึ้นมาแล้วผมเห็นเศษเทียน จุดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเคยคุยกับทางเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรนะเขาบอกว่าอย่าพยายามมาจุดเทียนนะเพราะเทียนเนี่ยมันจะไปควันเทียนเนี่ยจะไปรมให้ภาพเขียนเนี่ยเสียเขาบอกว่าจะใช้เงินอีก100 ล้านก็ไม่สามารถที่จะเอาควันเนี่ยออกจากภาพเขียนได้นะนั้นให้ดู ถ้าเราจะเคารพกราบไหว้ก็ไม่ว่ากันนะเอาขันห้ามาก็พอละมั้งไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนอะไรหรอกนะครับ อันนี้เราทำให้เสียบรรยากาศเสียธรรม สิ่งแวดล้อมของโบราณสถานนะครับ ใครมาก็บอกเตือนกันนะครับไม่ควรจุดธูปเทียนอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคไว้วันหลังเราค่อย มาดูว่าในภูผาด่างนี่มีอะไรบ้างตอนนี้ที่เป้าหมายต้องการจริงๆก็คือ 1เราอยากจะเห็นภาพเขียนตามเพิงถ้ำเนี่ยมีอีกไหมอันที่2เราอยากเห็น สมุนไพรที่ แปลกๆที่เรายังไม่เคยเห็น อันนี้ก็ถามนายพรานใหญ่วันนี้ใส่สีเขียว นายพรานใหญ่ก็บอกให้ฟังว่ามันมีหลากหลาย ผมก็จะส่งให้ เพื่อนๆที่ทำงานทางด้านนี้นะครับ สกลนครก็จะได้เป็นเมืองแห่งพฤกษเวชที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อันที่3นี่ก็คงจะต้องไปพูดถึงการท่องเที่ยวที่เป็นระบบ แล้วก็มีเครื่องอำนวยความสะดวก Facility ต่างๆทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เงินไม่ไปไหนหรอกครับ เงินก็เข้าไปที่ชาวบ้านเข้าไปอุทยาน แล้วก็การท่องเที่ยวก็เคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวพบกับ action ของชมรมอารยธรรมสกลนคร กลุ่มอาสานำเที่ยวภูผาด่างในทริปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ